โอ้จับได้ไหม แล้วจับได้ไหมอ่ะ
มาจากไหน
ได้มาจากไหนเออจับหางเลยนี่ไง เออจับหางได้ไหม
อยากไม่ทำไม่ได้
จับหางถึงไหมโอ้นี่ตัวอะไรอ่ะภูผารู้ไหม อุ้ยไปจับหางเลยนี่เลยโอ้ยระวังลูกดึงไม่ได้ครับจับเบาๆ
ค่ะพี่เจ
เดี๋ยวพี่เจ็บ ไหนไปดูข้างหน้าสิ ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรครับ
ไดโนเสาร์ดีโวโทเซรัส
นี่ไงมา มาหามาหามาหา น่ารักมาก มาจับสิ มาจับสิ
เสียงมีไหม
มาแล้ว น่ารักมากเลย บ๊ายบาย
ว้าย
ชอบไหม ชอบไหมครับคุณหลานชอบไหม เอ๋ โอ้โห โอ้ยน่ารักมากมีสีเยอะแยะเลย
อันนี้สิ
มีสีเยอะแยะเลยครับอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย โอ้โห นี่ชื่ออะไรครับนี่ไดโนเสาร์ชื่ออะไรครับ
ที่ดีโอโทเซรัส
ดิโลโพซอรัสใช่ไหมเก่งมากลูก อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ไม่มีไหม
อ่ะลงไปไหมลงไปเดินเล่นไหม ลงไหม จับเลยจับเลย โอ้มีเสียงด้วย อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
พี่เขาไปไหน
นี่เขากลับแล้ว
พี่เขากลับอะไรอ่ะ
นี่พี่ๆเล่นกันเต็มเลย
พี่พี่
พี่ๆเล่นกัน
ด้วย
เลย ชอบไหมครับชอบไหม
แต่แต่หนูอยากกลับบ้านหาใครอ่ะ
ไดโนเสาร์กลับบ้านแล้วไปคุณผายกลับบ้านได้นะ
แต่ว่า
โอเค
กลับบ้านหาใครอ่ะ
กลับบ้านแล้วคร
กลับับ้านหา
บ